แนวทางปฏิบัติของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง กรณีการห้ามคนต่างด้าวที่จงใจฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง อยู่ในราชอาณาจักร โดยการอนุญาตสิ้นสุดเป็นระยะเวลานาน โดยห้ามเข้าราชอาณาจักรดังนี้ กรณีคนต่างด้าวเข้ามอบตัว หนึ่ง อยู่เกินกำหนดอนุญาตเกินกว่า เก้าสิบ วัน ห้ามเข้าราชอาณาจักรเป็นเวลาหนึ่งปี สอง อยู่เกินกำหนดอนุญาตเกินกว่าหนึ่งปี ห้ามเข้าราชอาณาจักรเป็นเวลาสามปี สาม อยู่เกินกำหนดอนุญาตเกินกว่าสามปี ห้ามเข้าราชอาณาจักรเป็นเวลาห้าปี สี่ อยู่เกินกำหนดอนุญาตเกินกว่าห้าปี ห้ามเข้าราชอาณาจักรเป็นเวลาสิบปี กรณีคนต่างด้าวถูกจับกุมดำเนินคดี หนึ่ง อยู่เกินกำหนดอนุญาตน้อยกว่าหนึ่งปี ห้ามเข้าราชอาณาจักรเป็นเวลาห้าปี สอง อยู่เกินกำหนดอนุญาตเกินกว่าหนึ่งปี ห้ามเข้าราชอาณาจักรเป็นเวลาสิบปี โดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง